ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News ช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของการช่วยลดค่าครองชีพนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันบ้างนะคะบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขสค่ะเดินหน้าส่งเสริมการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะและช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชนผู้มีรายได้น้อยค่ะโดยเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเปิดโอกาสให้กับผู้ถือบัตรใช้สิทธิ์เดินทางโดยรถโดยสารบขสได้อย่างสะดวกปลอดภัยและได้มาตรฐานนะคะซึ่งผู้ที่ถือบัตรค่ะสามารถใช้ซื้อตั๋วโดยสารได้นะคะที่ช่องจำหน่ายตั๋วของบขสทั่วประเทศวงเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนค่ะซึ่งในปีงบหกแปดนี้นะคะตั้งแต่ตุลาคมหกเจ็ดถึงกรกฎาคมหกแปดค่ะมีผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คนค่ะคิดเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาทด้วยกันค่ะโดยเงื่อนไขการใช้สิทธิ์นี้นะคะก็คือให้คุณผู้ฟังค่ะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแสดงบัตรในการซื้อตั๋วแล้วก็ต้องเป็นผู้เดินทางเองด้วยวงเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนค่ะหากค่าโดยสารเนี่ยเกินวงเงินเราก็ต้องจ่ายส่วนต่างเป็นเงินสดแทนนะคะแล้วก็ยังสามารถเดินทางได้ทุกมาตรฐานทุกเส้นทางของบขสเลยค่ะแล้วก็ใช้ร่วมกับสิทธิ์ลดหย่อนอื่นๆได้ตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนะคะส่วนตั๋วที่ซื้อแล้วไม่สามารถคืนได้ค่ะแต่ว่าเราสามารถเลื่อนการเดินทางได้นะคะภายใต้เงื่อนไขที่บริษัทกำหนดสุดท้ายก็คือซื้อตั๋วได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วของบขสทั่วประเทศเลยค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะผ่านทางแฟนเพจ Facebook บขสช่องทาง ไลน์ค่ะที่ แอท ที ซี แอล แล้วก็ เก้าเก้า ค่ะหรือจะโทรไปที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม หก หก ศูนย์ ได้เลยค่ะ ติดตามรับฟังรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News